A T6 KMK Gang KMK อยากเป็นตัวจริงไม่มีใครอยากเป็น choice ถ้าเธอไม่รักกูบอกว่ากูไม่คอย กูให้ใจใครกูก็ให้ไปเต็มร้อย ถ้ามันไม่แฟร์ไม่ต้องแคร์ก็แค่ปล่อย อยู่กับ my gang ไม่เคยกลัว enemy อยู่ตัวคนเดียวก็ไม่กลัวมึงอยู่ดี พัน roll get high เพราะต้องการจะ sleep พัน roll get high เพราะต้องการจะ sleep อยากจะลืมเรื่องเราที่ทำให้เป็นทุกข์ใจ เพื่อนบอกว่าให้เติมมันจะได้ลืมทุกข์ไป แค่มึงรักตัวเองแค่รักให้เป็นก็พอ ใครจะอยู่หรือจะไปก็ไม่จำเป็นต้องรอก็แค่กลับมา smoke weed อยู่กับ my G ที่ทำให้เธอไปมันคงจะได้เท่านี้เวลารักใครก็เต็มที่ แต่คงพอที่ เพราะว่าเธอไม่แค่ไม่อยากมีเราในชีวิตก็คงต้องปล่อยเธอไป เพราะเท่าที่มีคงไม่พอ เธอไม่ได้รักไม่ใช่เราที่ไม่รอ ฉันจะไม่ทนและฉันก็จะไม่ยอมปล่อยให้เธอนั้นหายไปจะทำใจจะไม่มอง เรื่องเธอกับฉันจะไม่เอาไปขายใคร ถึงแม้เจ็บช้ำแทบไม่อยากจะหายใจ ใครดีไม่ดีเธอก็ดูเอาแล้วกันเคยรักกันอยู่ดีๆรู้อีกทีไม่สำคัญไง รู้ตัวอีกทีกลายเป็นคนไม่สำคัญไง ใครดีไม่ดีเธอก็ดูเอาแล้วกันไง เป็นเพียงความรักที่เธอนั้นไม่ต้องการ รู้ตัวเองที่กลายเป็นคนไม่สำคัญ ใครจะดีหรือไม่ดีดูอีกทีก็แล้วกัน ไม่มีใครอยากเป็น choice ถ้าเธอไม่รักกูบอกว่ากูไม่คอย กูให้ใจใครกูก็ให้ไปเต็มร้อย ถ้ามันไม่แฟร์ไม่ต้องแคร์ก็แค่ปล่อย อยู่กับ my gang ไม่เคยกลัว enemy อยู่ตัวคนเดียวก็ไม่กลัวมึงอยู่ดี พัน roll get high เพราะต้องการจะ sleep พัน roll get high เพราะต้องการจะ sleep ในใจของฉันนั้นมันก็มีแต่เธอแต่คงไม่มีสิทธิ์เจอเทียบไม่ได้กับเขาเพราะเขาไม่ดีต่อใจส่วนฉันมันน่ารำคาญมีชีวิตไปวันวันวิ่งเล่นตามความฝันไม่รู้ว่าได้เมื่อไรเธอบอกว่าฉันไม่รอความจริงแล้วเธอไม่พอ ไปกับเขาก็ขอให้เธอนั้นได้อย่างฉันสุดท้ายถ้าเขาไม่แค่แต่ความรักมันไม่แฟร์แค่กดโทรมาผมซับน้ำตาอย่างไวแม่
เธอเห็นฉันเป็นอะไรก็บอกมาดิทำไมต้องหลอกกันอีกอยากจะไปกับเขาเธอก็แค่บอกมาดิทำอะไรก็บอกว่าผิดถ้าไปไม่ตอบกันอีกคิดว่าหลุดจนช็อตถ้ายังมาบล็อกกันอีกมันยังไม่พร้อมมาดิไม่กะให้ง้อเลยนี่เหมือนวิ่งชน10 ล้อกันเลยโดนน็อกไปอีกต้องไล่งมช้อนสติไม่อยากจะร้องอะดิสรุปฉันมันไม่ป๊อปฉันมันไม่ฮอตอะดิแต่
เธอ ก่อนที่เธอจะไป ขอสักอย่างได้ไหม กอดเป็นครั้งสุด ท้าย เอ้ยอยากเป็นตัวจริงไม่มีใครอยากเป็น choice ถ้าเธอไม่รักกูบอกว่ากูไม่คอย กูให้ใจใครกูก็ให้ไปเต็มร้อย ถ้ามันไม่แฟร์ไม่ต้องแคร์ก็แค่ปล่อย อยู่กับ my gang ไม่เคยกลัว enemy อยู่ตัวคนเดียวก็ไม่กลัวมึงอยู่ดี พัน roll get high เพราะต้องการจะ sleep พัน roll get high เพราะต้องการจะ sleep เอ้ย
โย ผมเข้าใจว่าผมมันไม่สำคัญ และก็รู้ตัวดีว่าผมมันน่ารำคาญ ตอนจากไปผมก็ยังตามรังควานต่อให้คิดถึงมันก็แค่เพียงหมอกบางๆ ตอนที่เธอไปผมก็รู้ว่าเธอไม่มีใจ แต่ถ้าให้มีเธออยู่ผมรู้ว่ามันก็คงจะดีไง และสุดท้ายก็ขอให้เธอได้โชคดีอย่างที่เธอได้ตั้งใจไว้ โย
อยากเป็นตัวจริงไม่มีใครอยากเป็น choice ถ้าเธอไม่รักกูบอกว่ากูไม่คอย กูให้ใจใครกูก็ให้ไปเต็มร้อย ถ้ามันไม่แฟร์ไม่ต้องแคร์ก็แค่ปล่อย อยู่กับ my gang ไม่เคยกลัว enemy อยู่ตัวคนเดียวก็ไม่กลัวมึงอยู่ดี พัน roll get high เพราะต้องการจะ sleep พัน roll get high เพราะต้องการจะ sleep เฮ้